สวัสดีค่ะ มาพ้อกับน้องส้มอีกแล้วจ้า น้องส้มจะพามาเบิงรถค่ะวันนี้รถเขามาใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็น Honda เป็นแบรนด์หลักเลยนะคะ แบรนด์หลักสำหรับรถเก๋งแต่ว่าราคาบ่แพงค่ะสำหรับตัวนี้เป็น Honda City นะคะ เป็น Honda City ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ราคาแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้า ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะจ๊ะ แต่ได้เป็นแบรนด์หลักไปเลยนะคะ ได้เป็นแบรนด์หลักไปเลย สวยๆ งามๆ ก็ต้องคันนี้เลยเด้อจ้ะ สียอดฮิตสียอดนิยมนะจ๊ะ สีนี้นะ สีเทานะคะ สีเทานะคะ สีเทาสวยมากๆ มาพร้อมกับแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานเลยนะจ๊ะ คันนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันค่ะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันค่ะ มาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวส้มพามาเบิงระบบภายในกันค่ะ มาเลยจ้า ตัวนี้จ้า เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยเด้อค่ะ ข้างในนี่จะเป็นสีเทาเด้อค่ะ สีเทา สีเทาก็ทำความสะอาดง่ายขึ้นกันเด้อจ้า นี่เลยจ้ะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะจ๊ะ ตัวนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ ตัวท็อปนะ คันนี้นะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเดิมๆจากโรงงานเลยนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ วิทยุเดิมๆจากโรงงานนะคะ แอร์นะคะ แอร์เป็นแอร์ปรับหมุนนะจ๊ะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้จ้า ระบบภายในนี่ คือหรูหราอลังการ ระดับผู้บริหารขับกันเลยนะจ๊ะคันนี้ แต่ว่าแต่ว่าราคาถูกมากๆเลย เบาะเป็นเบาะผ้านะจ๊ะ เบาะเป็นเบาะผ้า เบาะผ้ากำมะหยี่นะคะคันนี้นะ เบาะผ้ากำมะหยี่นะ เออ ประตูหนีบขา เบาะผ้ากำมะหยี่เลยเด้อค่ะคันนี้ สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะจ๊ะ การันตีได้เลยนะคะสำหรับคันนี้สวยอีหลีงามอีหลีค่ะ นี่ค่ะข้างหลังค่ะ ข้างหลังก็กว้างขวางค่ะสำหรับ Honda City คันนี้ปี สองพันสิบสาม แล้วจ้ะอย่าลืมเด้อ ได้รถปีใหม่พร้อมค่ะ ได้รถปีใหม่ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวส้มพาย่างเบิงรอบๆค่ะสำหรับ Honda City ปี สิบสาม ราคาอยู่แค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทจ้ะ นี่เบิงเลยค่ะ เบิงเลยค่ะ งามอีหลีนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังพร้อมเด้บ่แม่นธรรมดาเด้ มีสปอยเลอร์ข้างหลังพร้อม คุณอามีเสาอากาศเกเดอยู่ผลค่ะพี่น้องเอ้ย ได้ไปถือว่าคุ้มค่ะ ได้ไปถือว่าคุ้มสำหรับ Honda City คันนี้ปี สองพันสิบสาม ราคาบ่แพง แถมได้โปรโมชั่นอีกมากค่ะ เดี๋ยวส่งภาพเบิ่งรอบๆคันค่ะ เบิ่งเลยเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ สเกิร์ตรอบคัน มาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาฝากโปรโมชั่นสำหรับเต็นท์รถปากน้ำเกรียงไกรกันหน่อยนะจ๊ะสำหรับค่ะสำหรับลูกค้านะคะเนี่ยลิ้นพันกันในวิธีได้สิบอกไทยได้สิบอกลาวเนาะสำหรับลูกค้านะคะ สนใจนะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หก เดือนนะจ๊ะ แล้วก็ช่วยค่างวดอีกนานอีก หก เดือนครึ่งปีเลยทีเดียวนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะได้รถ Honda City ปี สิบสาม สอง เอ้ยราคานะคะ สา แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ไปไว้ครอบครองนะคะ โทรหาส้มได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า สามพัน ได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวร้อยเอ็ดคนนี้เนี่ยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย